ไอ้บ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คันพอกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อเขาเคียงไกล รุ่งเช้าวันคืน สิหยุดที่กันและกัน นักรุ่งฟ้าฝัน ยากสิซอยกันเบือ จังใดมากลายเป็นอื่น มาเหตุกันใด แท่นอใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียทิมสาร แล้วคนที่ว่าฮักหลายเมื่อนี้หัวใจเอาไผ มา ปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปพักตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าหัก กัน ขอบคุณพี่โมดขอบคุณหลายๆครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวลพบุรีพี่น้องแฟนหมอลำจากหลายๆสถานที่ครับในการเดินทางมาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับมื้อนี้ครับ ไอ้เคยโทษเขาเบิดแห่ ว่าเขามาแย่งว่าเขาเป็น มา แต่เมื่อได้เห็นตำตา จังได้หูว่า ไอ้โง่มา ตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน ที่เอ็มกันง่ แท้น้อใจคน ขอบคุณครับ แล้วคำที่ว่าฮักกัน มื้อนั้นมันเหียถิ่มสา แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจเอาไผมาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผลของคนที่เศร้าฮักกัน อ้ายบ่อยากฟังเหตุผลของคนที่เศร้าฮักกัน ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่ลีครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องแฟนๆ ทุกท่านครับ ใครปรบมือขอให้รวยทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อกับพี่น้องชาวลพบุรี พี่น้องแฟนหมอลำทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติเดินทางเป็นแฮงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ครับ ก่อนอื่นมือ 10 นิ้วผมแม็กนันทนีพิธีกรปากหวาน พร้อมด้วยทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกชีวิตครับ น้อมกราบคารวะกราบลงแทบตักพี่น้องแฟนหมอลำชาวบ้านหมี่ พี่น้องลพบุรีนะครับ และกับพี่น้องแฟนหมอลำจากหลายๆ สถานที่ครับ มื้อนี้ที่ให้เกียรติหลั่งไหลกันเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ มื้อนี้เชื่อซะเหลือเกินนะครับ ว่าพลังความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับ พี่น้องแฟนหมอลำของระเบียบวาทะศิลป์สิเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจนะครับ เต็มลานของร้านวัฒนาพืชไร่นะครับ ในสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านกำนัน ขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ที่ได้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้นำการแสดงมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวลพบุรีในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้กันครับ พี่น้องครับ ถือว่าเป็นงานนับมื้อนี้ 3 คืนสุดท้ายก่อนสิปิดฤดูกาล มื้ออื่นก็สิเดินทางไปรับใช้พี่น้องกับงานบุญบวชนะครับ อยู่ที่บ้านโนนระเวียงนะครับ อำเภอแก่งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ 22 วันเสาร์ก็สิเป็นมื้อคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาแล้วขออนุญาตกราบเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีครับ ไปร่วมคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลกับระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งจัดอยู่ที่ลานเพลินนะครับ ลานกิจกรรมของ บขส. 3 จังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งมีศิลปินนะครับ น้องลำไยไหทองคำนะครับ มื้อนั้นร่วมรับเชิญบนเวที พร้อมกับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของน้องๆ นะครับ จากบริษัท GMM Grammy Gold นะครับ มื้อนั้นมาร่วมงานกันนะครับ ซอยกันสร้างสรรค์ผลงานการแสดงรับใช้พี่น้องในช่วงของคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ จะได้ก็ขอบคุณน้ำใจพี่น้องทุกท่านที่หลั่งไหลกันเข้ามาเป็นแฮงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ กับการแสดงบนเวทีครับ ช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามอบความสุขความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์